คือบางคนแม่งแตะไม่ได้เลยอ่ะเป็นอะไรกัน ผมเป็นกรรมการแต่ถ้าทีมที่มาเชียร์แล้วรับไม่ได้ ก็ไม่ต้องส่ง มึงกล้าไหมถ้าด่าต่อหน้ากูอ่ะ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
แต่ตอนนี้ในไลฟ์สดอ่ะ ไอคนที่เข้ามาคอมเมนต์ด่าก็ด่ากันแหลกลานเลย ด่ากรรมการ คือบางคนแม่งแตะไม่ได้เลยอ่ะเป็นอะไรกัน ผมเป็นกรรมการไม่ได้เป็นกรรมการอาชีพ ผมมาที่นี่เพราะเสี่ยวผมคือ คุณวีรพงศ์เป็นคนเชิญ แล้วที่เชิญมา ในการที่มาพูดตรงนี้ขอบคุณเสี่ยว มาเพื่อเติมแต่งให้ทุกคน ได้มีองค์ความรู้จากประสบการณ์ที่ป๋ามี แต่ถ้าทีมที่มาเชียร์แล้วรับไม่ได้ ก็ไม่ต้องส่ง ง่ายๆ การแข่งขันนะลูกมันมีหลายรูปแบบ แต่สำคัญที่สุดวันนี้เราแข่งเพลง เราจะเชียร์ใครไม่ได้ว่าแต่อย่ามาด่ากรรมการ เพราะเขาตั้งกูมาแล้วไง ว่าให้กูเป็นกรรมการ เพราะฉะนั้น ก็ต้องฟังกรรมการ แล้วสิ่งที่กูพูดออกไปยังไม่มีคำไหนไม่ดีเลย กูไม่ได้ไปขี่ใส่หมอข่าวบันมึงเลยนี่บอกมาห้านี่ อันนี้กูเครียดเด้บัดนี้กูเครียดเด้ คือถ้าไม่ยอมรับกฎกติกาก็อย่าอยู่ในการแข่งขัน แต่ทีนี้ที่พูดเนี่ยไม่ได้หมายความถึงคนที่อยู่บนเวทีคนที่แข่งนะลูกหมายถึงอีตัวนั่งดูไลฟ์สดอยู่มึงไม่ลงทุนอะไรแต่มึงลงทุนแต่ปากด่า กูบ่แค่ดอกกูบ่สนดอกกูบ่สน เพราะว่ายังไงกูก็ไม่ได้ไปหากินที่นี่อยู่แล้ว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดความถูกต้องลูก การที่คณะกรรมการมาพูดมาสอน ถามหน่อยเถอะว่าใครมันรู้มาแต่ในท้องพ่อท้องแม่มั่ง กูก็คนอื่นด่าก่อนมาเหมือนกันแล้วก็ต้องฝึกฝนทุกคนก็ต้องฝึกฝนทีนี้เป็นศิลปินเป็นนักร้องคนที่เราเชียร์ใครมาติไม่ได้เนี่ยมึงเอาเก็บไว้ฝาเปิดฝาหม้อที่บ้านไหม คือกูอ่านคอมเมนต์แล้วแม่งแต่ละคนกูอยากจะไปยืนแล้วแม่งด่ากูหน้าบ้านมึงกล้าไหมถ้าด่าต่อหน้ากูอ่ะ มึงกล้าไหม มาดิเข้ามาด่าต่อหน้ากูดิ แม่งจริงๆเลยเอา
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ